กระชุ่มกระชวยซุ่มปลูกต้นรักกับพระเอกรุ่นน้องห่างกัน 12 ปีจริงหรือไม่ อาชีพล่าสุดกุ้งพลอย อดีตภรรยาศรราม ดั่งฟ้าหลังฝน เปิดตัวสนั่น ลั่นอายุไม่สำคัญ โสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับกุ้งพลอย หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ก่อนหน้านี้สาวกุ้งพลอย ถูกจับตามีรักครั้งใหม่ จนกระทั่งเจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่แฟนใหม่ เป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้น แต่ล่าสุดก็ไม่วาย มีข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิงว่า อดีตภรรยาพระเอกชื่อดังกำลังปลูกต้นรักกับพระเอกรุ่นน้อง โดยสาเหตุที่ออกมาเป็นประเด็น เนื่องจากสาวกุ้งพลอยได้โพสต์ภาพคำคมสอนใจ ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่ระบุว่า อายุไม่สำคัญ ถ้าคุยกันรู้เรื่อง รู้ด้วยกันอยู่แล้วสบายใจก็ได้หมด ซึ่งทีเด็ดอยู่ตรงที่ว่าเธอแท็กอินสตาแกรมของหนุ่มโบ๊ท ยงค์ยุทธ เติมต่อ นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งที่มีผลงานโดดเด่นมากมาย มีทั้งแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ มีผู้ชื่นชอบจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็มีข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นกำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ ซึ่งจะจริงหรือไม่ก็คงจะต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า ขณะเดียวกันทางด้านสาวกุ้งพลอย ก็ได้ออกมาผันตัวเป็นแม่ค้าขายขนมแล้ว นั่นคือการขายขนมแพนเค้ก ซึ่งเธอบอกว่าราคาย่อมเยาวมาก เพราะขายกล่องละ 50 บาทเท่านั้น ส่วนเรื่องของความสะอาดก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาในการทำขนม รวมถึงถุงมือด้วย เจ้าตัวบอกว่าได้มีการไลฟ์สดให้แฟนๆ เห็นบรรยากาศการทำขนมเสมอซึ่งทำเอาแฟนคลับหลายคนก็เข้ามาชื่นชม และคอมเมนต์รัวๆ ส่วนด้านกุ้งพลอยเองก็เปิดใจว่าชอบงานนี้และไม่อายที่ได้เป็นแม่ค้า